สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบพ้อที่เก่าช่องลุงแอร์บ้านนาครับผม มื้อนี้มาได้มีโอกาสมาซ้ำหมายเก่าครับผม จากคลิปที่แล้ว แดดฮ้อนหลายครับผม ลงโขงยาก มื้อนี้อากาศจากลมแน่ครับ แต่แดดอยู่ ก็เลยลงโขงมาตกปลาครับ เบ็ดมื้อนี้ก็เอามาสองคันคือเก่าครับผม สองคัน สองคัน เบ็ด 9 ฟุตครับผม สายลอกกับเบอร์ 30 สายหน้าเบอร์ 0.25 เบ็ดเบอร์ 10 ครับผม มื้อนี้ใส่เบ็ดเบอร์ 10 ครับ สำหรับนักตกปลามือใหม่นะครับเด้อ ขอแนะนำครับผม กะถ้าจะเลือกคันเบ็ดนะครับ ตกปลาแม่น้ำหรือว่าจะตกพวกปลาย้อนหรือปลาสังวาส ปลาสายยูนี่ครับผม แนะนำให้เอาเล่น 9 ฟุตครับผม 9 ฟุต 10 ฟุตขึ้น เพราะว่าอาศัยตีไกลครับ แต่ว่าเวทนี่ก็ถ้ามือใหม่ก็แนะนำให้ใส่เวท 10 30 ครับผม แต่ว่าของผมใส่มันเป็นเวท 8-15 ครับผม สองคันเลยครับ ราคาก็คันนี้ก็ราคาบ่แพงนะครับผม คันนั้นก็ขึ้นมาหน่อยนึง ก็ใส่ของดีบ่ได้ครับผม เล่นน้ำโขงนี่ เพราะว่าถ้าติดหินนี่ โอกาสหักหลายครับผม วันนี้ก็ใส่เป็นเหยื่อหมักสูตรลุงแอร์คือเก่าครับผม สำหรับท่านใดที่ต้องการเหยื่อก็ขอไว้ก่อนนะครับเด้อ เพราะว่าผมยังหาสถานที่บ่พร้อมครับผม เฮ็ดในบ้านบ่ได้ เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นบ่ให้เฮ็ดครับผม มันหอม มันหอมหลายครับผม แต่ว่าถ้าเป็นแล้วก็แทบจะบ่มีกลิ่น เอาครับ มารอลุ้นกันครับผม มื้อนี้ก็ไคอยู่มันลมครับผม มาก็ช่วงบ่ายๆ ก็มีมาได้แน่ละ แต่ว่าก็เฮามาลุ้นกันครับผม ว่ามีตัวกินบ่ อ้าย เบิ่งตัวนี้ ปลามื้อนี้ก็จากลมแน่ครับผม เบิ่งยากสำหรับ แต่ว่าผู้ชำนาญแล้วก็เบิ่งง่ายๆครับผม ใส่ตะกั่วสำหรับดูกระแสน้ำเด้อครับเด้อ แนะนำอีกอย่างหนึ่งกระแสน้ำ ดูกระแสน้ำ ถ้าน้ำแห้งก็ใส่ตะกั่วเม็ดใหญ่ครับผมนี่ ตะกั่วเม็ดใหญ่แน่ ต้องดูกระแสน้ำ หาหมายกะนี่แหละครับ หมายเป็นแอ่งครับผม ตีลงแอ่ง นั่งไปแอ่ง ครับ ก็จะเว้าหลายแน่นิดนึงนะครับคลิปนี้เพราะว่าก็อยากให้ความรู้ สำหรับท่านที่บ่รู้นะครับ ท่านใดที่เป็นมือใหม่ยังบ่รู้จัก ขออนุญาต อธิบายนิดนึง เอาครับไปลุ้นกันต่อครับผม เดี๋ยวขอ ใส่เหยื่อก่อน พันเหยื่อก็คือเก่าครับผม ไม้ แขนผ้าครับดัดแปลงเอา ส่วนตัวคีบเหยื่อก็ ผม ได้คีบน้ำแข็งครับผม หรือว่าท่านไหนจะเอาไม้ก็ได้แล้วแต่สะดวก แต่ว่าผมเลยคีบน้ำแข็งเพราะว่ามันรีดได้ครับผมรีดเหยื่อได้ รีด นุ่นให้ติดกับ สายเอ็นได้ครับผม ลมแน่ครับผมอาจมีเสียงลมก็ขออภัยครับผม ตีบ่ไกลครับผมเพราะว่า อาศัยแรงลมซอย โอเคครับผมรอลุ้น ลมแน่ครับวันนี้วันที่24 เมษายนนะครับเด้อ24 เมษายนครับผม มีตัวบ่พี่น้องเอ้ย สองคัน ไหนก่อน เบิ่งก่อนตัวนี้อยู่บ่ ตัวนั้นค่อยเอาครับผม บ่หนาอยู่ครับผมคันนี้ อยู่บ่อยู่นะ อยู่บ่ล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่ครับอยู่ นี่ครับผมผลงาน เห็นนะครับเนาะเดี๋ยวอีกคันหนึ่งครับผม คันหนึ่งก่อน คันนี้อยู่บ่เนี่ย บ่อยู่วะ คันนี้บ่อยู่ครับผม อยู่คันเดียวครับได้ตัวเดียว เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาครับผม นี่ครับผม ผลงานเรา เห็นนะครับเนาะ เอา เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาครับผม โอ้ยตีไม้ ตีไม้แล้วครับผม รอลุ้นกันครับผม ตีคันหนึ่งกัน ลมดีครับมื้อนี้ ลมเย็นดี แต่ว่ากับแดด อายแดดนี่สุดยอดเลยครับผม อายแดด รู้สึกว่าจะประมาณมื้อนี้ประมาณ 40 กว่าองศาครับผม มื้อนี้ได้ยินว่าซั่น ได้ยินว่าซั่น 40 กว่า อยู่บ่พี่น้องเอ้ย อยู่ครับผม อยู่ครับ ตัวบ่ใหญ่ครับนี่ อยู่บ่ล่ะ คือเบาแท้ คือเบาแท้เนาะ อยู่ครับ อยู่ อยู่ อยู่บ่ อยู่ครับผม อยู่ อยู่ อยู่ครับ อยู่ครับผม เดี๋ยวคันนี้ก่อน คันนี้ก่อน คันนี้ก่อนครับผม อยู่บ่คันนี้ โอ้ย แล้วขึ้นแล้วครับผม บ่อยู่อีก ได้ตัวเดียวอีกคือเก่า ต้องเวลาถ้าดึงบ่ติดต้องเอารีบขึ้นครับผม เพราะว่าพอรีบขึ้นนี่ เกิดบ่ดึงขึ้นนี่ติดก้อนหินครับ สายหน้านี่ครับผม สายหน้าอยู่ประมาณ ผมใส่ประมาณเมตร 80 ครับผม สายหน้า ความยาว ใส่อยู่ประมาณเมตร 80 สายหน้า เพราะว่าถ้าสายสั้นนี่ มันจะถึงพื้นครับผม เพราะว่าปลาส่วนมากปลาสังขวาสจะลอยอยู่แถวบริเวณกลางๆน้ำครับผม จะมองมาจะมองเห็น ตีไหม ตีคันหนึ่งก่อนครับผม ค่อยมาปลดปลาเฮา ครับผม เอาต่อ ดูก่อนนะพี่น้องเอ้ย รู้สึกหนักๆครับผม ใส่งาม ใส่ใหญ่ โอ้ ตัวใหญ่ครับผม พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับผม เห็นบ่ เห็นนะครับเนาะ เห็นเนาะ ครับ ใส่ใหญ่ครับผม ก่อน ปลา สังกวาสนี่บ่ต้องย่านหลุดนะครับผม ถ้ากินเบ็ดนี่ ส่วนมากจะกลืนครับผมถ้าเหยื่อหมักเป็นเหยื่อหมักนอกจากเป็นเหยื่อเมาครับผมจะติดปาก แต่ว่า ถ้าเป็นเหยื่อหมักส่วนมากจะกลืนครับ การหลุดเบ็ดนี่ยากครับถ้าติดเบ็ดนะ เอาเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาครับผมเดี๋ยวเบิ่งตัวปลาใหญ่ ปลดเรียบร้อยแล้วครับผม ใส่งามใส่ใหญ่เลยครับผมตัวนี้ ตามต่อครับ อยู่บ่พี่น้องเอ้ย อยู่บ่ อยู่ครับผม น่าจะอยู่ อยู่ครับผม โอ้ยใส่ใหญ่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ครับ ใส่ใหญ่ครับผม ตัวสวยๆเลย เห็นนะครับเนาะเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก็เยอะ สิไปก่อนครับผม เอาปลดปลากันครับผม ปลดปลาแล้วครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งคันนั้นเขาก่อนดิ คันนี้ไว้อยู่ปะ คันนี้อยู่ปะ โอ้คันนี้ ว่าน่าจะอยู่ครับผม ซิดบ่ติด ถ้าซิดติดนี่ ก็คือ บ่ติดครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตีไหมครับ ตีใกล้เดี๋ยวละคันนี้ ตีไกล คันนี้ก็ตีไกล มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับผม บ่ายๆช่วงเย็นๆนี่ปลากินดีครับ เพิ่มอีกตัวหนึ่งละ ต่อ มาอีกตัววะ ลมกะแห้งครับผม ลมกะแห้งพี่น้องเลย อยู่ว่าปลายติ่งน้อยนึงครับผมบ่รู้ว่าปลาขาวปลาย้อน ปลาขาว ให้เป็นปลาย้อนครับผม ให้เป็นปลาย้อน ตัวอาจจะบ่ใหญ่ครับ เพราะว่าดึงมาบ่ตึงมือปานใด ก็โอเคอยู่ก็ใส่สวยอยู่ นี่ครับผม มาอีกตัวหนึ่งแล้ว ครับ รอรุ่นคันหนึ่งครับผม ตีไม้ครับผม หมดเรียบร้อยแล้ว ตีปลาน้ำโขงหรือว่าปลาแม่น้ำนี่ครับผมถ้าน้ำไหลเชี่ยวนี่ก็ต้องผสม เหยื่อให้เหนียวเนี่ยนิดนึงครับผมผสม ให้เหนียวเนี่ยเพราะว่า ตีไปมันจะบ่ได้ละลายเพราะว่ากระแสน้ำจะบ่ได้เอาไปเบิด ถ้าผสม เหลวนี่โอเรียบร้อยเลยครับผม เอาขึ้นมามีแตะนุน ต้องตีให้ได้ เหนียวๆถ้ามันเหลวเกินไปก็ผสมไข่นะครับผมผสมไข่ ผสมไข่ผสมนุ่นเพิ่ม ท่านใดที่เฮ็ด เหยื่อไว้ใส่เอง ตีไหมครับผม ตีไปแล้วครับ ใจเบื้องด้านหลังครับผมด้านหลัง ที่ผมนั่ง นะครับผม นี่แหละ เห็นนะครับเนาะ ดีคือผม เวลาตีเบ็ดต้องย่อนสายนี่ครับผมย่อนสายวางหินต้อง เฮ็ดแปลนจังหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวไปของ หญ้าครับผม เห็นเนาะครับเนาะ นะครับบรรยากาศ วันนี้ก็มาหลายคนอยู่ครับแต่ว่าเซียนก็ พานกลับไปละ ปลา ได้ปลาบ่ว่าปลาบ่กินแต่ว่าผมนั่งอยู่นี่ ก็ได้มาอยู่ครับผมเดี๋ยวจะ สรุปผลปลา ที่หลังครับผมเอารุ่นกันต่อ ลมบ่ยอมเซาเลยครับผม ลมมาตลอดแต่ก็ดีแล้วครับผม มื้อนี้รู้สึกว่าอากาศจะ42องศาครับ42องศาพี่น้องเอ้ย อยู่วะ อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย บ่อยู่ครับบ่น่าจะอยู่ กระดิกปลายเบ็ดนิดเดียวครับผม ถ้าเวทอ่อนนี่ จะรู้สึกไวครับผม แต่ว่าสำหรับมือใหม่ ก็เริ่มต้นที่เวท 10 30เพราะว่า อาศัยตีตะกั่วเม็ดใหญ่นะครับผม ถ้าอ่อนเกินไปก็ย่านหัก ก็ท่านใดที่ยังไม่ชำนาญนะครับเนาะมือใหม่ ก็แนะนำให้ คันสปิว คันตกสปิว ตีไหมครับผม ไปละ เราลุ้นต่อครับ ไป อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย อยู่บ่เนาะ อยู่บ่เนาะอยู่บ่เนาะ อยู่ครับอยู่ ตัวใหญ่ครับผม โอ้งามอยู่ครับผม เห็นเนาะ ครับผม ใส่งามอยู่ครับผม โอเคครับ บรรยากาศครับผม แรงๆจะหน่อยละ ครับเบ็ดเฮาบรรยากาศริมฝั่งโขง เห็นไหมครับเนาะ บรรยากาศดีครับผม อารมณ์ดีเนาะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีอยู่บ่ อยู่บ่อยู่บ่พี่น้องเอ้ย อยู่บ่ตอนนี้ อยู่บ่ อยู่ครับอยู่ อยู่ครับผม ใส่จุ๋มจิ๋มครับผมใส่จุ๋มจิ๋ม ครับ ใส่จุ๋มจิ๋มมา นี่ครับผม ได้ปลดแล้วครับ ใส่จุ๋มจิ๋มครับผม ใส่จุ๋มโอ้คันเดียวอีกละ เอาแล้วครับผม เก็บป่าเลย หนักตึงนะครับตึง น่าจะ ใส่สวยอยู่ครับผมตัวนี้ มาเก็บป่าเลย ใส่สวยอยู่ ใส่สวยครับ สวยบ่ อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย อยู่ครับอยู่ อยู่ครับแต่ว่าอยู่ใส่ใหญ่บ่ หรือว่าตะหนักตะกัว เพราะว่าปลายคันเบ็ดมันอ่อนครับผม นี่มาแล้วครับผม ก็ ใส่งามอยู่ครับ ใส่จุ่มจิ๋มยังไม่เก็บครับผม อีกตัวละโอเคครับผม มาแล้วครับผมสองตัว
เออเป็นรุ่นอยู่
กาตัวงามอยู่ <laughs> มันถังตัวบ่ใหญ่ ก็มีไส้
วัดมองแบบผม3 เส้นครึ่ง
ครับไส้ใหญ่ตัวนี้รู้สึกว่า3 เซนมั้งนี่
เออ เมื่อนั้นนั่นใส่มือเพิ่นตัวตู้อัน
บ่
เตี้ยหน่อย
ครับใส่มือผมมือทีนึงเลยปวดขนาดเลย ครับ
เลือดปาดออกแดงยิ่งกึ่งนะ
ไอ เพิ่นสวนพริกครับผมเพิ่นลงมาคุยน้ำ
ปวด อย่าบอกว่าปวด อะไรมันยืนเนี่ย
เพิ่นลงมาอาบน้ำ
มันยกขึ้นมาทีหลังมันหลุดแล้วมือขวดน้ำ <laughs> เขาจะได้กั้นใจ
โอเคครับผม ตัวนี้รู้สึกว่าจะใหญ่แน่
โอ้สายเบ็ดจริง
กะตรงงามแน่ตัวนี้
โอ้ยเซียนนอนรู้สึกเลย
เพราะว่า
มันตึงกว่ากันเด้
ครับเพราะว่า
มันหนักกว่ากัน
เวบอพวกตีปลาย้อนนี่มันต้อง เขาเรียกว่าอย่างต้องมีอัน นั่น ตัวงามครับตัวนี้ตัวงามอยู่
เจ้าไปเจอตัว สี่เส้น เจ้าไปเจอคอยได้ตัวนึง7 ขีดหมดอ่ะ
แมนอยู่ครับเคยได้อยู่ตัวละ7 ขีด
ย้อนตาโลย้อนหลังเขียว
ครับตัวงามครับผม
โอ้ ยเขาเปี้ยงกินผู้เดียว
เอาตัวนี้ดูตัวนี้ก็เห็นตอด
มันทีเกลือท่าเกลือเลย
อยู่บ่ตัวนี้ตัวนี้อยู่บ่
เอาโอ้
ตัวนี้ก็อยู่
ตัวนึงเอาขึ้นนึง
ครับยังบ่ปลดเลย
เออ
อยู่ครับผมอยู่
โอ้ คือว่าถึงมงแล้วเนาะ
กะมันกะหัวปลา กับ
ป่ามันล่อฝนนะครับ
ช่วงบ่าย
ป่าล่อฝน
โอ้ตัวน้อยครับตัวนี้ตัวน้อย
เอาราคาเดียวกันหมด
ครับราคาเดียวกัน
เขาบอก130เจ็ดเออ230
230ครับโลหนึ่ง
เดี๋ยวนี้มีแต่พี่น้อง200นึงก็ยังว่าเพียง
ครับ
ตอนนี้แหงว่าโอ้ถ้ามันมีเงินร้อยไว้กินดอกมันย้อนมัน
เอาโอเคครับผมอีก 2ตัวครับผม
แม่นอีหลีจะเว้าถึง
ขอปลดปลาก่อนเด้อ
มากับว่ายามมื้อเช้าว่ายามน้ำคนมันเริ่มลง
ครับ กับพอได้อยู่ได้กินอยู่
ว้ายผมจะเงินใส่โอ้โห โอ้
อย่าขวางเด้อ
ต้องไงต้องหนัก
ตัวบอลนั่นไปไหนครับผม
เอาหนึ่งผมใส่บักเครื่องเดียวผมใส่3 มือ เงิน7,000ผมซื้อเหรียญเทื่อมาอีก
โอ้ได้ละ
อ๋อล้อมึงเนี่ย
โต
โลละ200-300วะเนาะเครื่อง
ครับปลากดข้างกับ
เออ
ตัวงาม
9 โลเลยตัวนึงผมดังเบิดบ้าน
รอหาเหยื่อใส่เดือนก่อนเพิ่มมาตัวหนึ่งแล้วครับผม
คือวางเขาคือวางได้บ่
นั่งมา พักหนึ่งครับผม เจ้าของสวน เพิ่นมานั่งคุยนำ รอรุ่นต่อครับผม เอามีตัว มาแล้วก็ หนักตะกัวป่ะพี่น้องเอ้ย หนักตะกัวป่ะ อยู่บ่น้องพี่น้องอยู่ครับอยู่ ป่ายิ่งค่ำยิ่งกินครับผมยิ่งค่ำยิ่งกินครับผม สองคันเลย ถกก้อยก่อน ตัวนี้ก่อนครับผม อุ้ย มาแล้วครับผม ใส่ไงครับผม ใส่ไงใส่ไง เดี๋ยวคันนี้กัน อุ้ย ตัวนี้มีอยู่บ่นะ ตัวนี้ สองครับผม ปลากำลังกิน ตัวนี้ก็ใส่งามอยู่ครับผมใส่งามอยู่ มาแล้วครับผมสองตัวเลย ครับ ปลาเขาเอามาขึ้นมาเมื่อกี้ครับผม สองตัวเห็นเนาะ สองตัวเลยครับผมปลา ครับ เป็นนี่แหละครับไม้เขา น้ำกำลังงามครับผมช่วงปลาเย็นๆกำลังกิน ครับ ก็มีเซียนเบ็ด ผู้หนึ่งนั่งอยู่พูนครับผมไกลกัน ครับนี่ก็ประมาณ บ่าย 3 โมงกว่าครับผม ได้ถึงเวลากลับแล้วครับผมมาเบิ่งผลงานเขาครับผมนี่ก็มาช่วงพ้อกันช่วงบ่ายๆของวันที่ 24 เมษายนครับผม นี่ผลงานเขา เบิ่ง ครับปลาสองตัวยังไม่ได้ปลดเลยพี่น้อง ครับ ปลาอายุประมาณ 3 โลครับผม 3 โล เห็นนะครับเนาะ ครับ ใส่สวย ปลาย้อนล้วนครับผม ครับ คลิปนี้เป็นอะไรครับผมถืกอกถืกใจบ่พี่น้อง คันถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอร์นะครับเด้อ ส่วนเหยื่อ เดี๋ยวผม ต้องขอเวลาสักหน่อยครับผมหาสถานที่กันเพราะว่า มี FC หลายท่านครับถามมาเรื่องเหยื่อ ก็จะเฮ็ดนะครับแต่ว่า ขอสถานที่กัน พร้อมเมื่อใดเดียวผมจะ บอกอีกทีนึงนะครับเนาะ ครับ หมายนี้ก็ริมฝั่งโขงครับผม น้ำไหลกำลังงาม ครับเห็นเนาะบรรยากาศริมฝั่งโขงครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ต้องเอาไว้สักก่อนครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม พ้อกันหน้าคลิปหน้าเจอกันไหมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ปลากำลังกินดีครับตัวได้กลับละ